สองหกสองนะครับ ปกติจะมาถึงราชบุรีประมาณห้าโมงเย็นนะครับ วันนี้มาถึงที่นี่หนึ่งทุ่มเลยนะครับ
ผู้โดยสารโปรดทราบที่นี่สถานีราชบุรี ผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะลงที่สถานีราชบุรี โปรดตรวจสอบสิ่งของและสัมภาระของท่านนำลงให้ถูกต้องและครบถ้วนด้วยค่ะ ขบวนรถที่จอดเทียบในชานชาลาที่หนึ่งเป็นขบวนรถธรรมดา ขบวนที่สองหกสองรับส่งผู้โดยสารจากสถานีหัวหินปลายทางสถานีกรุงเทพค่ะ สำหรับขบวนรถธรรมดาขบวนที่สองหกสองเมื่อออกจากสถานีราชบุรีไปแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสาร ที่ป้ายหยุดรถสะพานจุฬาลงกรณ์สถานีเจ็ดเสมียนและสถานีโพธารามเป็นสถานีต่อไปค่ะ